สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนนะครับวันนี้มาพร้อมสายฝน สวัสดีพี่ดาวกันครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกัน
สวัสดี เจอกันเช้าวันศุกร์วันนี้ฝนตก
<laughs> ว่าจะไม่มาถ่ายคลิปแล้ว
ต้องช่วย ใช่ กลัว
ดีนะมันตกปล่อยๆนะพี่
ไม่ถ่ายไม่ได้แม่ค้าอดข้าวแน่แม่ค้าซื้อต้นไม้หมดแล้ว
ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายไม่ได้แม่ค้าไม่มี <laughs> ไม่มีเงินแน่นอนเลย
<laughs> ไม่มีเงิน มีเงินจำกัด
ส่งฟรีนะครับมาเริ่มเลยดีกว่า
ใช่ บอกฝนตก
เอาเลยพี่
เอาทางนู้นไหม
เอาต้นไหนก่อนก็ได้
ฝนตกไม่ใช่อุปสรรค
ใช่แม่ค้าอดทนแข็งแกร่ง
แม่ค้าอดทน <laughs> ให้แต่ลูกค้าซื้ออ่ะ
เอาเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ช่วยซื้อแม่ค้าก่อนเลยนะ
คือซื้อแม่ค้าก่อนเดี๋ยวแม่ค้าไม่มีเงินกินข้าว
ใช่ กระถางสิบนิ้ว
ค่ะ
ซับเจ้าสัวด่างโอ้โหสวยนะพี่
ใช่ สวยค่ะ สีเหลือง
เฮ้ย ต้นใหญ่ด้วยนะพี่
ใช่ค่ะต้นใหญ่ค่ะ
กระถางสิบนิ้วนะเพื่อนๆ
ค่ะ อันนี้ด่างแต่ว่าน้องมีตำหนิเนาะ
อู้แต่ด่างทุกใบเลยด่างแบบสวยเลยนะพี่
ใช่ค่ะอันนี้ อันนี้ตอนฝนตกน้อง
เอากี่บาทพี่
โดน อันนี้ห้าพันห้าค่ะ
ห้าพันห้าเอา
เหลือง
เหลืองสวยทอง
ใช่ค่ะเหลืองเหมือนฝักทองเลย
เจ้าสัวด่างทอง
ค่ะ
มีหนึ่งกระถาง
นานๆจะหาได้
ใช่ไอเนี่ยนานๆจะหาได้
เพราะว่าอยากนำเสนอเชลเนี้ย
นี
สว่ย
ต้นนี้
เงินหนาสีทองค่ะ
เงินหนาสีทอง
ค่ะ
กระถางสิบสองนิ้ว
ค่ะ ใหญ่
โอ้โห ต้นใหญ่สวย
ค่ะ
เอา อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้ สามพันสองค่ะ
สามพันสองสิบสองนิ้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้นใหญ่สวย
มาต่อไป
อันนี้โชค
โชคเก้าชั้น เดี๋ยวเราเข้าไปชม
น้องน้องมีมีตำหนิใบหนึ่ง
มันม่วงเลยเดี๋ยวพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
น้องมีตำหนิใบนี้นะคะ
เสียดายไอ้ใบนั้นมากนะพี่เนาะแต่โดยรวมแล้วทรงมันได้เนาะตั้งใบตั้ง
ค่ะ น้องสวย แล้วเขาบอกว่าไม้ไม้ไม้มีชื่ออยู่ไม้ราคา
มันออกม่วงเพื่อน
ค่ะ
สิบสองนิ้วหน้ากระถางเนี่ย
ค่ะ
ใบกำลังงอกออกมาเรื่อยๆเลย อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้สามพันเก้าค่ะ
สามพันเก้านะครับ
อันนี้อะไรนะเขาเรียกไม้แดง ไม้ราคา
ไม้แดงไม้แดง
เพราะว่าจะเก็บไว้ไม่ได้แม่ค้าไม่มีเงิน
เฮ้ย ให้ขาต้องการขาย
เพราะว่าตอนแรกว่าจะจะเก็บขายปีใหม่น่ะ
ช่วยซื้อแม่ค้าด้วยนะ
จะสวย
เอา
อันนี้ลูกทับทิมค่ะ
ลูกทับทิม
แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกสีไม่ออกเนี่ย จะแดงอย่างนี้
แต่ต้นใหญ่นะพี่
ใช่ค่ะ เนี่ย
เออทับทิมจริงเพื่อน สวยเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้สองพันห้าค่ะ
สองพันห้าเอา
ใช่ค่ะ โชครอบนี้สวย
เอออันนี้สวยนะพี่น้อง
สวยมาก
อันนี้สวย
ถ้าถ้ากัดสีอะสวยมากเลย
ใช่ เอาไปเพื่อน
อันนี้มีช้ำนิดช้ำหน่อยเพราะว่าฝน เดี๋ยวจะยกเก็บละ
เอาถ่ายคลิปแป๊บเดียวกัน
ถ่ายคลิปก่อน
เอ้ยตัวนี้ลายแฉลบม่วงๆ
ใช่ค่ะ
กระถางสิบนิ้วกี่บาทพี่
ค่ะ อันนี้สองพันค่ะ
สองพัน เออได้ต้นใหญ่มาก
ไม้สวย
กระถางสิบนิ้วโอ้
อันนี้ อันนี้หลอดไม้มีตำหนิเนาะ
อุ้ยแต่ใบ
แต่ลายสวยมาก
ใบเลี้ยงเยอะมากเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ จะเลี้ยงอย่างนี้เลย
กระถางสิบนิ้วด้วย
ค่ะ
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้ก็สองพันค่ะ
สองพัน
สวย
ถางแปดเก้านิ้ว
ค่ะ
เอออันนี้ก็ลายแฉลบสวย
ค่ะ
จะเป็นฟอร์มแล้วอันนี้กี่บาทพี่
อันนี้พันแปดค่ะ
พันแปด
เพราะว่าโชครอบนี้สวยมากเลย
ใช่ สีมันได้หมดเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยชอบแนวแบบเนี้ยใบมันห้อยลงพี่
อันนี้ใบใหม่เขาโดนฝน พี่เลยตัดออก
แต่ใบมันมันจะย้อยลงปลายเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ นี่ก็บอกว่าลูกลูกทับทิม สวนบอกมานะคะ เขา
เออเพื่อนไออันนี้สวยเหมือนกันนะกระถางสิบเอ็ดนิ้วอันนี้กี่บาทพี่
เขา อันนี้พันเก้าค่ะ
พันเก้าเอา
เขาสีแดงสวย
เออใช่
โชครอบนี้สวยนี่
มาพี่
เอาอันนี้
ไปโชคก่อนเพื่อนๆใช่เอาโชคต้นใหญ่มานี่นี่
เอาโชคต้นใหญ่แหละ
เอาต้นใหญ่ๆไซส์โต
ใช่ อันนี้เขาบอกว่า ฝนเกิน ไม่ได้โดนแดดโดนอะไรเลย
โอ้โห
สวย
ต้นใหญ่มาก
สวยมาก
เอาอันนี้กี่บาทพี่
อันนี้ห้าพันเก้าค่ะ
ต้นใหญ่เนาะพี่เนาะ
ต้นใหญ่แล้ว
ห้า
แล้ว
พันเก้า
น้อง น้องสวยมากเลยเนาะ สวยอย่างนี้
เออเอา
นี่ใบอย่างนี้เลย
<laughs> มีคนมาขายลูกปลาเพื่อนๆ
ลูกป่าพัน
เสียงดังมาก
ลูกป่าพันป่า
<laughs> ลูกปลา เอาต่อเลยสิบนิ้ว
ค่ะ ซื้อปลาไปด้วยเลย
สีสวย
ค่ะ
สีสวยพี่
ใช่
สิบนิ้วสีออกทองทองนะพี่เนาะ
ค่ะ
ต้นใหญ่อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้พันห้าค่ะ
เอออันนี้ได้เนาะพี่เนาะ
สวยค่ะ
พันห้า
ใช่
เอ้า
ลำบากลำบนหน่อยวันนี้
อันนี้น่าจะถูกกว่าเขาแน่นอนเลย
ค่ะ
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพันต้นใหญ่ด้วยต้นใหญ่เลือกเอาเพื่อนๆเอ้ยอันนี้สวย
ค่ะ อันนี้สวย
นั่นแหละที่พี่ถืออยู่นะ อุ้ยใครได้ต้นนี้ไปดีใจด้วย
สวย
สวยนะพี่เนาะ
ใช่ ไม้มีแต่สวยเลย
กำลัง เอ้ยลูกผสมทับทิมด้วย
ใช่
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้เก้าร้อยค่ะ
เฮ้ยเอาตัวนี้แหละเก้าร้อย
สวย
สวยนะพี่เนาะ
ค่ะ
อุ้ยนี่ด้วย
อันนี้ก็นั่น
นี่แหละโชกัน อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้สามร้อยเก้าสิบ
โอ้เอาตัวนี้เลยเอาตัวนี้ด้วย
เอา
โชก้านเนาะพี่เนาะ
ช่วยช่วยเอาแม่ค้า
อุ้ยไอ้นี่ก็แปลกด้วย
ให้หมดเลย
สีออกเลมอน
ค่ะ
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบค่ะ
เออเอาตัวนี้ด้วยโชก้านสวยๆเอา
อันนี้จะสีอย่างนี้เลย ไป เรา
ไป
ไป
บุตรสาคำ
บุษราคำด้วยกวักก็ได้
มาเพื่อน
ไม้สวยวันนี้
ดีนะมีทางเดินให้เดิน มากวักก่อนก็ได้พี่
อ่ะกวักนะ นี่อันนี้เลย
เพื่อนบุตราคำดูดีๆนะเพื่อนราคามีหลายกระถางมาก
ใช่
กวักมรกตด่างเหลือง
ค่ะ อันนี้เลมอนค่ะ
เลมอนเลมอน
เลมอนหายากมากช่วงนี้
เอ้ยไอ้กีนี่ด่างสวยจังพี่แต่มันยังไม่กัดสีเนาะนี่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 กำลังส่องอยู่นี่เพื่อนด่างสวยมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยหัวใหญ่แล้วดิพี่
ใช่ค่ะ
อันนี้กี่บาท
อันนี้พันหกค่ะ
อันนี้พันหก
ค่ะ
เฮ้ย น่าลุ้นน่าลุ้น
ใช่
นี่เลมอนเหรอพี่
ค่ะ
อ๋ออันนี้กี่บาทพี่
อันนี้เก้าร้อยค่ะ
เออเก้าร้อยพันหก
อันนี้ก็เก้าร้อยค่ะ
เอาเก้าร้อย
อันนี้ด่างส้ม
ดำ
ดำนี่
ดำด่างชมพู
ความด่างนี่เห็นไหม
อ๋อนั่นแหละ
เขาด่างด่างทุกใบนะ
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้ห้าพันเก้าค่ะ
ห้าพันเก้า
เพราะว่าพี่เอากิ่งน้อยๆเขาไปช้ำแล้ว
ห้าพันเก้า
ใช่
เอา
อันนี้ราคาซื้อมาเลย แต่พี่เอา
มันเขียวเลยเออด่างเนี่ยพี่เนี่ย
ด่าง อะไรนะการเขียว
การเขียวด่างขาวกี่บาทพี่เนี่ย
ด่างขาวอันนี้ด่างน้อยๆนะคะ
ใช่ด่างน้อยๆ
แต่เขาด่างหน้าใบหลังใบ
กี่บาทพี่เนี่ย
อันนี้พันห้าค่ะ
พันห้าเออด่างหน้าใบหลังใบ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ กวักแพงมากเลย
ใช่
อันนี้อันนี้ด่างลังใบนะคะ
เออ เออเอา อันนี้ช้ำกิ่งอันนี้กี่บาทพี่
ค่ะ อันนี้เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อย เป็นด่างขาวก้านเขียวนะเพื่อนไอ้ตัวนี้ด่างเหลือง
ค่ะ ด่างเหลืองฟอร์มกอ
กี่บาทพี่
อันนี้การสั้นๆเนาะ
แบบนี้แหละสวย
อันนี้อันนี้พันห้าค่ะ
พันห้า
ค่ะ
โอ้กระถางสิบนิ้ว
ค่ะ
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้พันเก้าค่ะ
พันเก้า เลือกเอาเพื่อนๆไม่ได้เขียนชื่อให้ แคปหน้าจอมาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกราคาก็ได้
ค่ะ
ราคามันไม่เหมือนกันหรอก
ใช่
อันนี้กระถางสิบนิ้ว
ค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้ พันสองค่ะ
พันสอง
ค่ะ
เลือกเอาเพื่อน มันเป็นหัวเป็นฟอร์มมาแล้ว อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อย
อันนี้ก็เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อย
ฟอร์มสวยแล้วนะ
โอ้อันนี้รอดไหมมาอ้วนยังพี่
เนี่ยหลอดอ้วนเลย
เอาต้นนี้แหละ เอาไอ้ชอบเอาต้นที่เขาตัดแหละเพราะหัวมันใหญ่เนาะพี่เนาะ
ใช่อ่ะนี่
ถ้าใครเลี้ยงเนี่ยจะดู
นี่อย่างนี้เลย
หัวมันใหญ่เพื่อนนี่นั่นโผล่มาแล้วเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยโผล่มาอีกอ่ะ
ชี้ให้เขาดูหน่อย เพื่อนๆเอาต้นนี้แหละเอาไอ้ที่เขาตัดเยอะๆจริง เพราะมันหัวมันใหญ่มันก็จะโผล่มารอบเนี้ย
ใช่
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้เอาแปดร้อยนะอันนี้
เออเอาตัวนี้แหละแปดร้อย
อันนี้มันเล็กกว่าเขานิดนึง
แม่พันธุ์เลยนะพี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้เกาหลี
ว่าเกาหลีอันนี้สามร้อยเก้าสิบ
ด่างทองเฮ้ยไม่ใช่ประกายยอดทองเกาหลี
ยอดทองเกาหลี
ยอดทองเกาหลี คือหลอดไหมสวย
หลอดไม้แทงมาอีกแล้ว
กี่บาทพี่
อันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบอันนี้
สามเก้าศูนย์
อันนี้ก็แทงมาอันนี้ก็แทงมาสองอันนี้ก็สอง
มาแล้วกวักใบโพ เอ้า ด่างขาวอันโม่กระถางที่หนึ่งอันนี้จะ ต้นใหญ่สิบนิ้วสวยยัง
อันนี้ไม้ชาวบ้านเราแหละ
โอ้เลี้ยงได้สวย
ค่ะ
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้โหราคาเนี่ย
ไม้สวยไม้โอ้โห อันนี้ใหญ่
กระถางที่สอง
ค่ะ อันนี้สามร้อยเก้าสิบค่ะ
กระถางที่สาม
สวยนะ สามร้อยเก้าสิบค่ะ
เอาช่วยซื้อแม่ค้าด้วย
ด่าง ด่างสวยทุกใบ
ใครได้ชุดนี้ไปอ่ะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอ่ะ
ใช่ หมด
เนาะพี่เนาะ
หมดแล้วแหละเพราะว่าไปเอาบาน
สี่สี่กระถางที่สี่ อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบค่ะ
เออเอาไอ้ตัวนี้ <laughs> มันยอดคู่
ไม่
เลือก
ไม่ส่วนมากเป็นยอดคู่หมดเลยพี่แก
เออ เอา
เลือกให้มา
เอาต้นไหนก็ได้คุณคุ้มมากคุณเพื่อนเอาอันนี้ห้า
นะ ค่ะ อันนี้
กี่บาทพี่
สามร้อยเก้าสิบเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดมีมีสิบกระถาง
ถูกอะ หก
สามร้อยเก้าสิบค่ะ
เลือกเอาเลยเพื่อนนี่
แต่ไม้สวยจริง
เจ็ด
นี่ เห็นไหม
สามเก้าศูนย์
อันนี้สามเนาะอันนี้สามหัว
ใช่สวยทุกกระถางอ่ะ
สวยค่ะ
แปด เออรอบเนี้ย <laughs> กวักใบโพคุ้ม
สวย
ใคร ใครไม่ทันคนอื่นเขาก็เสียใจด้วยจริง
ใช่เพราะว่าเพราะว่าบ้านพี่แกหมดแล้วแหละ
มันเป็นราคารวมส่งนะเพื่อนๆสามเก้าศูนย์นะพี่เนาะเอาแคปหน้าจอมา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ แล้วแล้วด่างสวยด้วยค่ะ
ใช่อันนี้เก้าอันนี้สิบ
ไม่ใช่ด่างกระปิดกระปอยนะ
<laughs> อยากจะเหมาทั้งหมดเลยนะพี่เนาะ
นี่ อืมใช่
สวยอ่ะ โอ้สีได้เลย มาเอาจากข้างหลังนะพี่ นู่นเอาเอามาเลยนั่นแหละ นี่ ไปเรื่อยสีทองกี่บาทพี่
ค่ะ สามร้อยเก้าสิบค่ะ
กระถางสิบนิ้วสวยนะพี่เนาะ
เพราะว่าเรา
มรดกไทย
เราขายในสายฝนน่าจะขายดี
ใช่มรดกไทยแล้วพี่
มรดกไทยค่ะ
กูอยากได้ต้นนี้ไปเลี้ยงเป็นกอนะพี่เนาะ
ใช่ แต่
ตอนนี้ราคายังแรงอยู่เพื่อน
แต่เราไม่สามารถเลี้ยงได้เพราะเราไม่มีเงิน
ใช่ อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
เก้าเก้าศูนย์
มีสามกระถางนะคะ
เก้าเก้าศูนย์
ค่ะ
มรดกไทยมันสวยเพื่อน น้องพี่เนาะ
ใช่
สาม
ค่ะ
เก้าเก้าศูนย์
บางบางที่พี่ไปหาซื้อมาเป็นพันแล้วน่ะ
มาพี่นาค
เห็นหน้า
เอาตามนี้เลยกระถางที่หนึ่ง
ค่ะ
ห้าใบ
ค่ะ
ด่าง ด่าง
ดังทุกใบค่ะ
ด่างด่างด่างเอากี่บาทพี่
อันนี้พันหกค่ะ
พันหก กระถางที่สอง
อันนี้พันแปด
เอาไหน
อันนี้มีตำหนิหน่อยนะด่างหมดเลยค่ะ
ด่าง ด่างด่าง
นะ
เอา อันนี้หลังใบแน่นอนเลยพี่
ค่ะ
ไอใบเนี้ย
ไม่มี
เอา
ไม่ด่าง
เอาสี่ใบ
แต่
แต่ใบใหม่อ่ะสวยเลยนี่เนี่ยไอใบไอใบใหม่ตรงเสาเนี่ยน้องพี่เนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่
กี่บาทพี่
อันนี้พันแปด
พันแปด
นี่ก็
กระถางสุดท้าย
อันนี้ก็พันแปด
หลอดใหม่มาแล้วนะเพื่อน
ค่ะ
นู่นนู่นนู่น พันแปด
ค่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยพี่
อันนี้กอลิ
นี่นี่ไอ้คอรี่เนี่ยทำไมได้มาหลายใบจัง
กอลิสองยอดนะคะ
โอ้เพราะแต่มันหลายใบเลย
ใช่
อันนี้นาเลี้ยงเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้พันห้าค่ะ
เออเอาตัวนี้แหละสวยเนาะพี่เนาะ
ใช่สองยอดนะคะ
ระงด
น้องงด
ระงดมีหนึ่งกระถาง
มีหนึ่งค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้หกร้อยค่ะ
เออเอาตัวนี้แหละหลอดใหม่มาแล้วนะพี่
ใช่ค่ะ
การส้มด่างมีหนึ่ง
การส้มก็หลอดใหม่ออกมาแล้ว
เอาดูดูดูแต่ละใบนี่
ค่ะด่างนะคะ
ฝั่งนี้ นี่ นี่ นี่
แล้วก็หลอดใหม่ค่ะ
หลอดใหม่สี่ใบหนึ่งหลอด
ค่ะ
กี่บาท
อันนี้สามพันสองค่ะ
เออสามพันสอง
ค่ะ
เสน่ห์จันทร์อะไรพี่
อันนี้เสน่ห์จันทร์
ลูกเต็มเลยเตาเกียรติ
ไม่ใช่เสน่ห์
<laughs>
เสน่ห์จันทร์อะไร
ป่าเขียว
เงินอะไรนั่นนะ
เสน่ห์จันทร์เอ้า นี่จันทร์อะไรเพื่อนเนี่ย เสน่ห์จันทร์ กี่บาทพี่เนี่ย มันเป็นด่างเลยเนาะ
อันนี้หนึ่งพัน
เนาะ
ใช่
หนึ่งพันลูกเต็มเลย นี่แหละอะไรเนี่ย นี่จันทร์อะไรเนี่ย
อันนี้
ทำไมสีมันสวยจังก้านแดงๆ
โกเมนกาย
โกเมนหยาดน้ำเพชร
ใช่
ไอตัวเนี้ยลูกเยอะนะเพื่อน
ค่ะ
ใบมันจะเป็นแบบนี้แหละบิดบิดเบี้ยว กี่บาทพี่
อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
เก้าเก้าศูนย์
อันนี้
เฮ้ยอันนี้อะไรพี่
สเนจัน
เฮ้ยอันนี้แปลกจัง
สเนอะไรสเนจันดำมิ้นดำมิ้น
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยสวยจังพี่
ค่ะ
เฮ้ยยังไม่มีใครเอามาขายในช่องของเรา
มีต้นเดียวค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้พันห้าค่ะ
ตัวเนี้ยน่าเก็บนะพี่อันเนี้ย
ค่ะ มีต้นเดียวค่ะ
จันดำมาสวยนะ
ใช่แล้วมันเป็น
มันเป็นสามเหลี่ยมนะพี่เนาะ
ใช่มันเป็นมิ้นมิ้นเลย
ใบมันอ่ะ พันห้าเองเหรอ
ค่ะ
เอาฟูมิน
ฟูมิ้น
เอาตามนี่เลยเพื่อนแคปหน้าจอมา เอาเดี๋ยวจะ มันมีหลายกระถางเพื่อนแคปหน้าจอมากี่บาทพี่
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าห้าศูนย์ กระถางที่สอง
อันนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบ
อ่ะเดี๋ยว
ไม้แข็งแรงแล้วนะคะ
ฟูมินกระถางที่สาม
ค่ะ อันนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
เอา บุษราคำด่างเหลือง
ค่ะ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
เออวะ น่าซื้อหมดเลยเนาะ
ค่ะเพราะว่าไม้ตอนแรกว่าจะไวอีกสองสามเดือนแต่แม่
นี่แหละ
แม่ค้าร้อนเงิน
ห้าห้าศูนย์
ค่ะ
เลือกเอาเหลืองเหลือง เหลือง
แม่ค้าต้องการเงิน
โอ้ทำไมพี่ได้มาแต่สีสวยๆเลยเหลือง
ค่ะ ค่ะ ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
เอา โอ้โหดูดิแต่ละสีมันเนาะพี่เนาะ
ใช่สีสวยมากเลยนะคะ
ห้าห้าศูนย์
แล้วตอนนี้เขาเก็บบุษราคำกันมากเลย
เฮ้ยน่าได้ยูเพื่อนเอ้าตรงมีแล้ว
ค่ะ เขาพาเขาพากันหาซื้อมากเลยนะ
ห้าห้าศูนย์
ค่ะ
อยู่ในกระถางหกนิ้วทั้งหมดอ่ะ
ลายสวยเหมือนกันหมดนะคะ
เอาห้าห้าศูนย์
ค่ะ
วันนี้ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ค่ะเอาราคาเดียวกันนั่นแหละ
สีสีได้หมดเอาเลือกเอาเนาะ
แล้วด่างสวยนะคะ
ใช่ ห้าศูนย์ไอ้ตัวนี้กำลังจะเติมเติมโตโตโตนะพี่เนาะ
ค่ะ
เปลี่ยนกระถางเลยเพื่อนดูใบใหม่มันมีแต่ใหญ่ทั้งนั้นเลยเนาะ
เปลี่ยนเลย ใช่
เอาห้าศูนย์
แล้วเราพี่เลี้ยงอ่ะพี่ไม่มีอ่ะอะไรเฟอร์ไลอะไรกับเขาหรอกเพราะพี่ไม่มีตังค์พี่คุยมะพร้าวอย่างเดียว
ใช่ เลี้ยงแบบธรรมชาติ มาฟูมิ้นกระถางใหญ่สิบนิ้ว
ไม่ไม่อันนี้มันเป็น
มิ้นด่างชมพู
ไม่ใช่จันดับจันแดง
จันแดง
จันแดงมิ้นจันแดงมิ้น
เอา ได้มาในนามจันแดงมิ้น
ค่ะ
หลอดไหมนุ่น
ค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้ พันสองค่ะ
พันสอง
อันจันแดงมิ้นนะ ไม่ใช่ฟูมิ้น
จันแดงมิ้นเพื่อน
ค่ะอันนี้สวนบอกมาอย่างนี้
พันสองหลอดไม้สวย
ค่ะ
ได้มาในนาม สิบนิ้ว
อันนี้
เรื่องพีชเหรอ
เรื่องพีชค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้หนึ่งพันค่ะ
เอออันนี้ไม่พันเนาะพี่เนาะ
ใช่อ่ะ
ต้นใหญ่ด้วย
เดี๋ยวก็ออกลูกแล้ว
มิ้นด่างชมพู
ค่ะ
ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ถังแปดนิ้วกี่บาทพี่
อันนี้แปดร้อยเก้าสิบ
เออหลอดใหม่สว่างมาสวย ฟูมิ้น
อันนี้ก็แปดร้อยเก้าสิบ
โอ้โหมีแต่ราคาหน้าทั้งนั้นเลย
ใช่แล้ว
โอ้อันนี้ก็สวย
เออลูกค้าเอาไปตังไว้ อันนั้น
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้ก็แปดร้อยเก้าสิบค่ะพี่เอาราคาเดียวเลย
เลือกเอานะเพื่อนๆได้หมดทุกทางนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปดเก้าศูนย์เป็นฟูมินนะเพื่อน
สวย สวยแล้วเดี๋ยวน้องเขาใบใหม่มาเขาจะจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะคะ
จะเป็นมิ้นออกมิ้นหมดเลย
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยหลอดใหม่มาเป็นมิ้น
ค่ะ
แปดเก้าศูนย์
ไม่ต้องกลัวหลุดนะไม่หลุดแล้ว
ไม่หลุดหรอกฟูมิ้นมันหลุดยากเพื่อน
ใช่ เขาจะขึ้นมาสวยอย่างนี้เลย
เอาแปดเก้าศูนย์
ค่ะ
แคปหน้าจอมาเพื่อน
ใช่ กลัวกลัวผิดพลาดค่ะ
ใช่ใช่กลัวผิดพลาดเพื่อนแคปหน้าจอมาดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แคปไม่เป็นก็บอกราคา
ใช่
แคปเป็นอยู่แล้ว เพื่อนๆเก่ง
ใช่แม่แม่แม่ค้าไม่ค่อยเก่งนะ
เอา ฟูมินแปดเก้าศูนย์เพื่อนอยู่ในกระถางแปดนิ้วทั้งหมดแหละ
ค่ะ ค่ะ อันนี้อันนี้มินด่างนะคะ
มิ้นนางชมพู กี่บาทพี่
อันนี้ก็แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์เอ้า
คือคือไม่ต้องห่วงนะลูกค้าเอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะเพราะว่า วัสดุปลูกมัน มันหมดราคาแล้วแหละ
แปดเก้าศูนย์
ค่ะสวยนะ
เอา เออมิ้นด่างชมพูแปดเก้าศูนย์
อันนี้โดนฝนเมื่อคืน
เอา
ใบไม้แตกนะคะนี่
เอาแปดเก้าศูนย์
แต่ว่า น้องสวย
มิ้นด่างชมพู
ค่ะ
รองตัวท็อป
นี่เห็นไหม
เออข้างหลังยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะพี่เนาะ
สวย แต่พี่เอาราคาเดียว
มันดูข้าง แปดเก้าศูนย์ เลือกเอาเพื่อน ใบมันเป็นมิ้นด่างแล้วอ่ะ
นี่เห็นไหม
สวยแล้วอ่ะแปดเก้าศูนย์เอา
สวย แล้วบุตร
ต่อไปจะเป็นพับพึง
ผับพึงผับพึงด่างค่ะ
เอาเลือกเอาเลยเพื่อนกระถางที่หนึ่งต้นใหญ่
ไม่ได้มานานไม่ได้มานานแล้วเนาะ
ไม้แดดลำต้นใหญ่มาก
ใช่แล้วเป็นสมุนไพรด้วย
ไอ้นี่ให้ดูไกลๆคืออยากดูความใหญ่เอาอันนี้กี่บาทพี่
อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบค่ะอันนี้ต้นใหญ่ค่ะ
ลง ลงดินก็ได้ใส่กระถางก็สวยเป็นไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ฝนฝนร้อย กระถางที่สอง
อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
เอาเลือกเอาเพื่อน
อันนี้ใหญ่กว่าเขา
ใช่ สาม
อันนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ
เอา สี่
นี่ก็สามร้อยห้า
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ ห้านี้สวยเนาะพี่เนาะ ใบมันเป็นทรงได้เนาะ
ใช่
สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
หกใบมันเป็นทรงนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะอันนี้สามร้อย
สามร้อยห้าสิบและ
เราไม่ต้องห่วงนะลำต้นใหญ่
อันนี้มีกระถางเดียว
ค่ะอันนี้ขายดี
ชื่อว่า
พับพึงแคะค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้หกร้อยค่ะ
หกร้อย มาพี่เอาตัวนี้เอาหนังหมูกันพี่
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปข้างหลัง
นี่เอา เอานี่มา
เอา สวยยังพี่ต้นใหญ่ส่งได้ไหมเนี่ย
ส่งได้ค่ะ
ใบใหญ่ด้วย
ค่ะ
มอนเตอร่า
ค่ะ
กี่บาทพี่
สามร้อยเก้าสิบค่ะ
โอ้เอาตัวนี้แล้วไปประดับสวน
ใช่สวยพี่ปลูกไว้หลังสวนนะสวยเลย
อุ้ยฟิโลหนังหมูกระถางสิบนิ้ว
ค่ะ ค่ะ อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
เอา ฟิโลหนังหมูกระถางที่สอง
อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบ
จอร์ดบูโน่ กระถางที่หนึ่งต้นใหญ่
ค่ะสามร้อยเก้าสิบ
จอร์ดบูโน่
นี่ก็สามร้อยเก้าสิบ
มา เอาจากนี้เลยพี่
ไปข้างหน้า
ไป การป่องยักษ์ การป่องเลื้อย
ใช่โอ้ยหนัก
ต้นใหญ่สิบสองนิ้วกี่บาทพี่
ค่ะ อันนี้สองพันค่ะ
เออสองพันเศรษฐีการป่อง
มันหนักมากเลย
พยายามซื้อไอ้ต้นหนักๆเพื่อนให้แม่ค้าแพ็ค
โอ้ไม่ครับแพ็คจนนิ้วล็อกอ่ะ
เหมือนก็ส่งตู้เย็นไว้ที่บ้านเลย
ใจ
ใครไม่รู้เลย
โอ้ไปไปสนีไปสนีถามว่าโอ้ไม้อะไรเนี่ย
มันคืออะไรวะ ตู้ตู้เย็นหาวะเนี่ย อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้พันห้าค่ะ
สิบสองนิ้วเงินหนาเอา
เงินหนาค่ะ
อุ้ยไอตัวเนี้ยขายดีใช่ไหมพี่
อันนี้ขายได้เรื่อยๆค่ะ
ไอตัวเนี้ยขายดีบรรดาแม่ๆทั้งหลายก็จะชอบซื้อเป็นพิเศษ
เพราะมัน ใช่มันทำยากนะ
เขาชื่อว่า กวักแม่ทองคำประกายทองกี่บาทพี่
เออ ใช่ด่างทองค่ะอันนี้พันสองค่ะ
มีกระถางเดียวหน้าด่างทอง
ค่ะ
กวักแม่ทองคำเฉยๆ
อันนี้สามร้อยเก้าสิบค่ะ
เทนู
มิลาโน
เมลาโน กี่บาทพี่
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ กวักพระพรหมป่าอินโด
ค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้ สี่ร้อยค่ะ
<laughs> มีตั้งฝนมีตั้งน้ำ <laughs> ซีเรนพิตี้
มี
เอา จะไปไวหน่อยเพื่อฝนตก
ค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้แปดร้อยค่ะ
แปดร้อย
แม่ค้ากลัวกลัว YouTube ไม่แม่งขายขายให้อดข้าวแน่เลย
YouTube YouTube จะไม่มาแล้ว
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องไปตามถึงบ้านแน่เลย
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยชื่อว่านาวัวคริสตาลินัม
แม่เวลา
ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เอาต้นใหญ่มังกร
เวลาซื้อต้นไม้ไม่ได้คิดเรื่องเงินตัวเองนะ
ลงทุนไปให้หมดก่อน
เออซื้อแล้วจึงรู้ว่าไม่มีเงินแล้ว
มังกรต้นใหญ่สิบสองนิ้ว
ค่ะ
เอ้ยไปไปหามุมวางจัดสวนพี่
สวยค่ะ
เนาะ
ใช่
ต้นนี้กี่บาทพี่
อันนี้หกร้อยค่ะ
หกร้อยนี่เอาคู่ไปเลยใครกำลังมีสนามหญ้าสวยๆ
ใช่ไปไปจัดสวนนี่เอาหูช้างนี่ด้วย
เอ้ยเอาต้นนี้ไปด้วยต้นนี้ไปด้วยเอาต้นใหญ่ๆเลย อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้ อันนี้ เนี่ยอะไรเจ็ดร้อยค่ะ
หูช้าง
ใช่ค่ะ
ดูดู สวยเนาะพี่นู้นพี่ใส่กระถางแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
สีมันสีมันอุ้นนุ่ยมอนเตอร่าต้นใหญ่อ่ะ
ใช่
นี่ไอ้นี่ก็ใบใหญ่เท่ากับต้นนั้นเลยเพื่อนแต่ตอนนั้นมันแค่สูงเฉยๆนะพี่เนาะ
จริง ใช่มาน้องเดินมา เดินมาทางนี้
มา
มาเก็บตกอันนี้
เก็บตกเก็บตก
กับโชคต้นใหญ่ให้ต้นหนึ่ง
ไอ้นี่ตัวแท้
ค่ะ กินคองโก
สิบสองนิ้วกี่บาทพี่
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อย
ว่าจะ
ออเลีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ออเลียไหมพี่
ไม่ใช่
อีพี่
ไอ
Yellow Flame
Yellow Flame
กี่บาทพี่
อันนี้ สามร้อยแปดสิบ
สามแปดศูนย์
เรามาเอาโชคต้นนี้ต้นหนึ่งก่อน เพื่อลูกค้าสนใจ ยกไม่ไหวมันหนัก
ต้นใหญ่มากเอา
นี
ต้นให่ญ่จริงเพื่อนสูงด้วยไอ้ใหญ่ไม่พอสูง
สูงค่ะ
ยิ่งต้องตู้เย็นแน่นอนถ้าส่ง
อันนี้อันนี้ต้องลังตู้เย็นอ่ะเอาไปส่ง
จริงเพื่อนอันนี้ส่งได้นะ
จริง ค่ะ
ส่งได้ด้วยนะเพื่อนแต่มันจะสูงเท่าตู้เย็นน่ะ
อ่าความสูงร้อยแปดสิบกว่า
เอา
ค่ะ
สีสวย
ค่ะ
แม่พันธุ์ด่างออกทองทองกี่บาทพี่อันนี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้สี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้าใครซื้อต้นนี้คอมเมนต์มาบอกด้วย
ค่ะ อ่ะเราไปวัดเลย
<laughs> สวยด้วย
วัดกันเลยพี่ไปรษณีย์เขาวัดแล้ววันนั้นร้อยแปดสิบ
มาพี่ ออนวอน เอฟ ซี ช่วยซื้อ
เรา
ให้หมดทุกต้นในวันนี้ไม้สวยงามมากนะพี่เนาะ
ใช่
ออนวอนเนี่ย
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอุดหนุนแม่ค้าเยอะๆนะคะแม่ค้าวันนี้ก็ตื่นเต้นอยู่ว่าฝนตกจะจะได้ขายไหมเพราะว่าไม่มีเงินแล้ว <laughs> ซื้อไม้หมดแล้ว
เอาเพื่อนๆไม่มีอะไรมากมายก็ขอให้ช่วยซื้อพี่ดาวเยอะไม้บางตัว
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
มันมาเป็นกลุ่มเป็นเป็นก้อนจริงแต่มันก็จะอาจจะหมดแล้วหมดเลยอย่างกวักใบโพด่างอันโบเนี่ยราคาดีมากนะเพื่อนๆ
ใช่ อันนี้เพราะว่าของของของพี่เขาทำเอง
ราคาคือดีมากห้ามพลาดเด็ดขาดเนี่ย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 ใครได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่
ใช่
แล้วบุตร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 อะต้องมีคนละหนึ่งสองไว้ตั้งแม่
ใช่ค่ะบุตร
โชคโชคอะเห็นไหม โชค
บุตร
ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะเพื่อน
บุตรคือแม่ค้าไม่ค่อยมีตังค์แม่ค้าต้องเอามาขาย
ใช่
เพื่อจะเอาทุน
เอาสุดท้ายนี้ก็ช่วยซื้อแม่ค้าด้วยกดติดตามเราด้วยลากันไปก่อนสวัสดีครับผม